สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ยืมอาจารย์ผมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับเหรียญในตำนานของเมืองปทุมนะครับ โหเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ โอ้โหเป็นเหรียญที่ว่า ทุกคนต้องรู้จักนะครับของคนเมืองปทุมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อช้างนะครับพ.ศ. 2482นะครับ หลวงพ่อช้างวัด อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ พี่ๆสายตรงน่าจะรู้แล้วนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตครับรุ่น2นะครับรุ่นนี้ โหเดี๋ยวมาส่องกันครับดูความคมของใบหน้าท่าน เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับ วันนี้ผมก็ไปบุกรังอาจารย์ผมมาให้ดูนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า ผมไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าผมจะเอาพระอะไรมาให้ดูนะครับนี่ มาดูความคมของเหรียญนะครับ ดูดิ เหรียญเก่านี่โคตรคมเลยนะครับดูดิโอ้โหสุดยอด แล้วดูคำว่าวัดเขียนเขตนะครับ โอ้โหดูดิ คมและหนานะครับแล้ว สีผิวเหรียญนะครับ เป็นสีผิวที่ว่า เรียกได้ว่าผิวมะขามเปียกได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกที่หายากนะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกของ พิมพ์คำว่า หลวงพ่อท่านช้างนะครับเอ้ยหลวงพ่อช้างนะครับ ส่วนมากที่เจอในสนามจะเป็น พระอาจารย์ช้างนะครับอันนั้นจะเจอบ่อยนะครับแต่คำว่าหลวงพ่อช้างนี่จะเจอน้อยนะครับ แล้วมาดูนะครับโอ้โหดูความคมของเหรียญนะครับดูผิวเหรียญดิอย่างตึงครับ แล้วเส้นเสี้ยนนี่โอ้โหดูดิวิบวับเลยนะครับ โคตรคมเลยแล้วเดี๋ยวผมพามาส่อง ตัวตัดนะครับเพราะว่า ผมชอบให้ส่องตัวตัดนะครับว่าเป็นตัวตัด แบบเลื่อยหรือว่าแบบข้างกระบอกนะครับพี่ๆท่านใดมีความรู้ก็ แนะนำได้นะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นข้างกระบอกหรือว่าข้างเลื่อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งนะ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับดูดิ แบบนี้นี่โหแน่นอนครับ เป็นข้างเลื่อยหรือว่าข้างกระบอกพี่ๆก็แนะนำมาได้นะครับ โหดูดิสุดยอดเลยมีขั้นด้วย ขั้นแบบนี้น่าจะดูง่ายนะครับสำหรับ แต่แค่ผิวเหรียญก็รู้แล้วครับโหผิวแบบเปลือก ไม่ใช่เปลือกดิแบบว่า มะขามเนื้อมะขามเปียกนะครับเหรียญรุ่นนี้ ผมก็ไปอ้อนวอนอาจารย์ให้เอามานะครับโอ้โหดูดิ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆครับเหรียญรุ่นนี้นะครับดูความคมของใบหน้าท่าน ขนาดดูห่างๆนะครับ เดี๋ยวมาส่องหูเหรียญนะครับนี่ หูเหรียญเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ องค์นี้นี่แท้แน่นอนนะครับเพราะว่า ให้ อาจารย์สายตรงหลายๆท่านได้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีใครขัดแย้งนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้แน่นอนนะครับ สามารถศึกษาได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใด เจอตามสนามก็เปิดคลิปนี้ดูได้นะครับ คลิปนี้แท้แน่นอนครับรับประกันครับเหรียญนี้นะครับ ดูความคมครับโอ้โหดูดิ ถ้าประกวดนิด1 ใน 3ต้องมีครับเหรียญนี้นะครับดูดิ ดูความคมดิโอ้โหสุดยอด ถ้าส่องไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ พอดีแสง อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ดูดิ หลวงพ่อช้างนะครับหายากมากครับบล็อกนี้ นี่ผมชอบให้ดูตัวตัดนะเพราะว่าตัวตัดนี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเหรียญสมัยก่อน ไม่น่าจะสร้างเยอะนะครับและก็ ตัวตัดน่าจะมีตัวเดียวนะครับหรืออาจจะมี2ตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าความคมของเหรียญและก็ใบหน้าท่านนะครับ มาดูกันครับ ดูดิ โหโคตรคมอ่ะ แบบเป็นแบบว่า ช่างมีแกะได้สวยงามมากนะครับ นี่ ดูนะครับ ดูดิ โอ้โหดูความคมของหนังสือนะครับ นี่เป็นไง สุดยอด ดูความคมของ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยครับแป๊บนึงแป๊บนึง ลายกนกลายกนกยังคมครับ ดูดิ โหเป็นเหรียญที่สวยงามมากครับ คลิปหน้าจะเป็นพระอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่มาดูพศ 2482นะครับ แต่เหรียญนี้เขาว่าไม่ทันหลวงปู่ช้างนะครับเหรียญรุ่น2เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ ผมเอาเหรียญแท้มาให้ดูแล้วนะครับ รับประกันแท้แน่นอนครับเหรียญนี้ ยืมอาจารย์มานะครับไม่ได้เปิดแบ่งปันนะครับเอามาศึกษาร่วมกันนะครับ โหดูดิ ถ้าตัวตัดแบบนี้นะ ผมไม่เคยเห็นนะผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ตัวตัดแบบเนี้ย ตัดเป็นขยักแบบเนี้ย วันนี้ขออนุญาตส่องนานหน่อยนะครับเพราะว่า นานๆจะออกจากรังมาสักทีนะครับ และคลิปหน้าผมจะพาไปบุกรังหลวงพ่ออะไรนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ วันนี้อุตส่าห์ไปบุกรังมาเลยครับโอ้โห กะว่าต้องขอ ของดีแบบบ้านแบบว่าบ้านอาจารย์ผมคนนี้นะ ของดีเยอะมากครับ แต่ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเป็นใครนะครับ ไหนที่ดู ขนาดเหรียญยากหายากขนาดนี้ผมยังบุกมาได้นะครับเป็นไงครับโอ้โห นี่โคตรสวยงามเลยอะ ผิวมะขามเปียกนะครับ โคตรสวยงามเลยดูครับเหรียญเก่านี่สวยจริงโอ้โหผมถึงว่าแล้วทำไมเขาถึง แบบว่าเปิดราคากันแพงนะครับเพราะว่า ถ้าหลุดเหรียญนี้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถหาเหรียญต่อไปที่ว่าราคา แบบนี้ได้ยังไงครับผมรู้แล้วว่าทำไม เขาถึงไม่เปิดแบ่งปันกันนะครับที่ว่าราคาถูกๆนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากครับ